สวัสดีทุกคนนะครับผม มงแตสกิเยอร์ นักจัดกระดูกชาวฝรั่งเศส เคยกล่าวไว้ว่า Katanyu Comedy Club ไม่ใช่สถานที่แต่คือผู้คน อะไรเนี่ย ก็ ผมเนี่ยคือผู้รันวงการนักพูดที่แท้จริงนะครับผมต้องออกตัวนิดหนึ่ง โลกนี้จะไม่มีจอร์ดี้เกิดขึ้นมาเลยถ้าไม่มีผม อายุกูได้ด้วยสิ ตายแล้ว ที่สำคัญซันเนี่ยแชมป์เนี่ยแชมป์ยังแมนครั้งที่3เนี่ย จะไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว จะไม่ได้เกิดเลยถ้าไม่มีผมเหมือนกัน ผมไปแข่งยังแมนครั้งที่2ตอนนั้นไปแข่งด้วยความรู้สึกแบบโอ้โหวูบวาบในจิตใจมากไปแข่งครั้งแรกอันนี้ขอเล่าเท้าความนิดนึงนะจำได้พอไปถึงเนี่ยเขาก็มีวันเวิร์กช็อปกันผู้เข้ารอบประมาณสัก10คนก็นั่งนั่งนั่งเรียงกันแล้วเขาก็ถามว่านักพูดที่เป็นแรงบันดาลใจของคุณคือใคร
เอ็มนอถอ
โอ้ยเหี้ยไปไม่ถูกเลยกู คือส่วนใหญ่เขาจะบอกเป็นนักพูดฝรั่งกันเป็นแบบ คนนู้นคนนี้คาจิมมี่คงจิมมี่คาอะไรเงี้ยผมเชี่ยกูใครวะกูแม่งฟังแต่โย่งทอล์กไอสัตว์เอ้ย กูแม่งชอบโย่งทอล์กอ่ะคนอื่นเขาแบบอ่ะ โน้ตอุดมอย่างน้อยต้องตอบโน้ตอุดมอ่ะผมแม่งชอบโย่งทอล์กครับชอบอาจารย์จะดวงชมพูนิดอย่างเงี้ยไอเชี่ยแม่งดูแบบว่ากูแม่ง low class มากเลยว่ะชิบหายกูจะเข้าเขาได้ไหมวะ แต่ทุกอย่างก็ผ่านมาได้ด้วยดีวันประกวดผมแข่งเว้ยผมขึ้นก่อนไอ้จอยดี้นิดนึง พอขึ้นไปเล่นเสร็จผมรู้สึกแบบไอสัตว์กูแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะผมลงปุ๊บ เดินไปหลังห้องน้ำ กดโทรศัพท์หาพ่อวันนั้นรู้สึกเงินรางวัล 20,000 ป่ะ ประมาณนั้นนะผมโทรหาพ่อพ่อ วันนี้ชนะแหละได้ 20,000 กลับบ้านเลยนะพ่อโอ้โหเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะแล้วผมเดินมาเจอจอร์ดี้นั่งแบบ คือแม่งเป็นกังวลผมบอกน้องเป็นไรอ่ะพี่ผมไม่รู้ผมจะขึ้นไปพูดเรื่องอะไรดีเฮ้ยน้องเดี๋ยวพี่จะสอนทริคให้ ไปถามแม่งดูจริงไหมเรื่องจริงไหม
จริงครับจริงจริงจริง
ผมเดินไปนี่น้องขึ้นไปนะเดินให้ทั่วเวทีเลยทำให้เหมือนทุกคนเป็นเพื่อนมึงเล่าให้เพื่อนฟังอ่ะแล้วมึงก็ควรจะเป็นอย่างนี้เราเสร็จมันก็ ครับพี่ครับพี่ครับพี่กัดจนเล็บแม่งแตกไปแล้วผมว่าสบายเข้าไปนั่งแป๊บหนึ่งไอ้จอร์ดี้เดินขึ้นเวที แม่งพูดไป2 นาทีปุ๊บผมเดินไปห้องน้ำโทรหาพ่อพ่อตรงแสวันนี้ได้ที่2ว่ะ กูไม่น่าไปสอนแม่งเลย และไอ้ซันแชมป์ยางแมนครั้งที่3อันนี้จริงไหม ตอนนั้นมันเดินมาถามพี่ผมอยากจะเล่าเรื่องที่แบบว่าให้มันอารมณ์มันอยู่อย่างนี้ได้ตลอดผมควรทำไมเอ้ยนี่ซันมึงทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้โอ้โหพี่แม่งสุดยอดว่ะคิดได้ไงวะเนี่ยโอ้โหเจ๋งมากชอบชอบชอบจริงป่ะ จริงไอ้โหมึงเสียงมึงเบามาก ได้แชมป์นี่กูสอนได้แชมป์ กูสอนแต่แชมป์คนอย่างกูให้รู้ซะมั่ง เมื่อกี้โมตี้ขึ้นมา เขาเล่นมุกตับหนึ่งบอกว่าผมอยากชื่อยูจังเลย ยูแรกเขินมากเลยยูอะไรนะที่บอกว่าอะไรนะ ยูเคลมโอ้โหฟังแล้วจะกระจี้ใจมาก เดี๋ยวจะเล่นมุกแบบว่าย่งทอให้ดูหนึ่ง ผมมาอยากชื่อ เอกมากเลยอยากเป็นคนที่มีชื่อเล่นว่าเอกมาก ตอนเด็กๆถ้าเรียนหนังสือเก่งหน่อยเนี่ยผมจะได้เป็นศิษย์เอก ผมเรียนวิชาดนตรีผมเลือกเล่นระนาดเอก บวชพระปุ๊บเป็นพระเอก ขับรถผมขับอยู่บนทางเอก โมตี้มึงดูไว้มึงดูไว้ ไปโอ้โหอะไรที่มุกนี้แล้วมุกสุดท้ายจริงด้วย ไปเที่ยวผู้หญิงไม่ใส่ถุงยางนะไหมก็เป็นโรคเอก ก็แซวอ่ะจังหวะขาดเลยไม่งั้นเมื่อกี้ฮ่าบึ้ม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  เจอยูเคมเข้าไปหน่อย นะฮะก็เรียกง่ายคือ อย่างที่บอกคือกตัญญูเนี่ยคือไม่ใช่สถานที่มันคือผู้คนทุกคนที่อยู่ตรงนี้ในวันปกติเนี่ยไม่ว่าจะมีคนสัก 4-5 คน 6 คนหรือแม่งไม่มีเลยพวกเราก็ นั่งเล่าเรื่องตลกให้กันและกันฟังแม่งโคตรบ้าจี้อ่ะแล้วเสือกให้คะแนนกันด้วยนะเยี่ยม จริงๆจริงๆ จนกระทั่งไอเดวิดวอลมีครั้งหนึ่งผมขึ้นมาวันนั้นไม่มีคนเลยผมมาเล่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 าพอลงมาเสร็จปุ๊บเดวิดวอลบอกผมว่าพวกเราควรจะเลิกชมมันเองได้แล้วนะ คือถ้าเฮี้ยก็บอกว่าเฮี้ย ผมว่าเอ้ยเดวิดวอลไอสัตว์พวกเราต้องการกำลังใจมึงไม่ชมกูเองแล้วใครจะชมกู มึงก็ต้องเริ่มจากการชมมันเองก่อน ผมว่าเราควรจะพูดความจริงนะพี่เอ้าไอ้เหี้ยมึงมาย้ำอยู่นั่นอ่ะ <laughs> ช่วงนี้มีเรื่องหนึ่งที่มันคาใจผมมากๆแล้วผมรู้สึกผมรับคำนี้ไม่ค่อยได้ผมเป็นคนยุคเก่าเป็นคนที่เกิดมาแล้วกินก๋วยเตี๋ยวชามละ3 บาท พิเศษ5 บาทโหยสัตว์ฟังปุ๊บเป็นภาพขาวดำแม่งพุ่งขึ้นมาเลย คือมันไม่ได้เก่าขนาดนั้นมันไม่ได้เก่าขนาดนั้นแต่ จริงๆภาพชิบหายมองเป็นสีส้มหมดเลยตอนนี้ คือกินตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวชามละ2 บาท3 บาท5 บาท ธรรมดา5 บาทพิเศษ6 บาทธรรมดา10 บาทพิเศษ12 บาทคือกูกินราคานี้มาตลอดจนทุกวันนี้ที่พวกเราแม่งไปกินข้าวกันเนี่ยแล้วแม่งจานละ70จานละ80แล้วผมรู้สึกแบบว่าผมกินไม่ลงว่ะ แล้วปรากฏว่าแม่งไม่มีใครบ่นกันเลยเว้ยว่าข้าวของแม่งแพงผมก็เก็บความรู้สึกนี้ไว้ในใจตลอดเวลา เมื่อหลายวันก่อนผมไปร้องเพลงเสร็จปุ๊บผมขับรถกลับบ้าน ผมว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ข้าวมันไก่มากๆนะ ตอนเด็กๆแม่พาจูงมือไปกินข้าวมันไก่เป็นคนที่ชอบกินข้าวมันไก่มากไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่ประตูน้ำข้าวมันไก่อะไรนะบุญตงกีสิงคโปร์ชอบกินหมดอะไรเป็นข้าวมันไก่กูชอบกินชอบกินชอบกิน วันนั้นขับรถด้วยความหิวหิวตอนกลางคืนประมาณสักตีหนึ่งมั้งมองไปริมถนน เห็นร้านหนึ่ง เป็นร้านข้าวมันไก่ แม่งไฟแม่งติดสวยมากเส้นรามอินทราไฟแม่งแบบสวยเห็นมาแต่ไกลเลย แล้วแม่งเขียนเป็นอักษรภาษาจีนตัวใหญ่ไป อ่านว่าอะไรไม่รู้ แต่ว่ามันเป็นร้านข้าวมันไก่ ผมมาจอดปื๊ดเดินมาเลย เข้าไปเฮียร้านไม่มีคนเลยเว้ยแต่ไก่แม่งดูดี ผมมาเข้าไปนั่ง เข้าไปนั่ง แป๊บหนึ่งมีเด็กเสิร์ฟแบบหน้าแบบงงๆเดินมา พี่ครับเอาอะไร เอาข้าวมันไก่เนื้อน่องครับน่องไม่มี งั้นเอาข้าวมันไก่เนื้อพูดไม่เสร็จแม่งเดินไปเลยผมโอเคโอเคได้ได้ได้อย่างน้อยเดี๋ยวแม่งก็เอาข้าวมันไก่มาให้กู ก็นั่งรอไปแป๊บหนึ่งแม่งเอาข้าวมันไก่มาเสิร์ฟปึ๊กโอ้โหเชี่ยแม่งเป็นข้าวมันไก่ที่เศร้าที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็น เหมือนไก่ที่แบบว่าไม่มีเพื่อนอะ คือตอนเด็กๆแบบไม่ได้ไปเล่นปีนต้นไม้ ไม่ได้บินออกกำลังกายเพื่อนๆไม่ได้แบบคุยคุยคุยคือแม่งดูเป็นไก่ที่ซูบผอมสีน้ำตาลเทาๆแล้วที่สำคัญคือเหมือนแม่งแบบโดนตบจนบี้แบนอะนึกออกป่ะผมโอ้เฮียแม่งกูเห็นไก่แล้วกูรู้สึกซึมเศร้าอะตอนนั้นแบบโอ้เฮีย เศร้าเลยแล้วเศร้ามากไปกว่านั้นคือแบบเชี่ย มึงไม่มีผักเหรอ ข้าวมันไก่ที่ไหนไม่มีผักกูถามหน่อยคำว่าผักของกูคืออะไรคือแตงกวาแค่2ชิ้นมึงไม่มีให้กูเหรอ ท็อปปิ้งผักชีไปไหนท็อปปิ้งไปไหน ทำไมการกินอาหารแค่วันวันหนึ่งที่ต้องการกินอาหารให้ครบ5หมู่มันยากขนาดนี้วะ นึกออกป่ะ โมโหโมโห โกรธโกรธ แต่ก็คิดอยู่เรียกง่ายคือแม่งไม่มีเลือดแม่งเป็นข้าวมันๆแล้วก็มีไก่เศร้าๆอยู่4อันผมแสดงว่าของดีของแม่ง คือ น้ำจิ้ม แป๊บหนึ่ง น้ำจิ้มมาผมว่าไอ้ที่น้ำจิ้มต้องอร่อยแน่ผมก็เทเทเทกินปุ๊บ หมาไม่แดก เป็นไปแต่พี่แดก สรุปคือเป็นข้าวไก่ที่เฮี้ยร้านหนึ่งผมว่าโหแล้วอ่ะน้องเช็คบิลครับผมแม่งเดินมาบอก100ผมฮะ100เหรอเฮี้ยข้าวไก่ซึมเศร้าข้าวมันไก่ซึมเศร้าอย่างเงี้ยแม่งราคา100ผมก็จ่ายตังค์ไปเลยจ่ายตังค์เสร็จแบบไอสัตว์กูรับไม่ได้อะกูทนไม่ไหวแล้วนะเว้ยที่สังคมไทยแม่งเป็นแบบเนี้ยในเมื่อไม่มีใครพูดเรื่องอะไรขึ้นมาเลย กูจะหยัดยืนแล้วพูดเรื่องนี้มาเอง ผมหยิบมือถือเปิดเข้า Facebook ทันที กูจะโพสต์รามอินทรามีร้านข้าวมันไก่ร้านหนึ่งขายแพงมากแม่งไม่อร่อยเลยไก่แม่งเป็นซึมเศร้าด้วยนะรู้มั้ยกำลังจะโพสต์พอเข้าปุ๊บเสือกไปเจอหน้าเพจ มือถือเพจหนึ่ง เขาโพสต์คำหนึ่งเป็นคำคมแต่ไม่ใช่ของมงแตสเกียร์ แม่งเป็นคำคมแม่งเขียนได้ว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าของสิ่งนี้ มันแพงเกินไป แสดงว่าเขาไม่ได้ทำมาขายคุณ ผมอะเอ้าไอสัตว์นี่ข้าวมันไก่ไม่ได้ทำมาขายกูเหรอ แล้วก็ทำมาขายใครวะ เฮ้ย กูเป็นคนชอบกินข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ไม่ได้ทำมาขายกูแล้วมึงทำมาขายใคร จังหวะนั้นหันไปมองมีผู้ชายคนหนึ่งตัวใหญ่ใส่แว่นนั่งคุยข้าวมันไก่ทำหน้ามันกูเชื่อมันไก่มันน่าสงสารจังวะ ผมอ๋อเหี้ยทำมาขายมึง ช่วงนั้นเองที่ผมรู้สึกโกรธแม่ผมมาก ถึงแม้แม่ผมจะเสียไปหลายปีนะผมแบบทำไมแม่ ทำให้เราเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนใช้เงินฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายทำอะไรไม่สมกับฐานะตัวเองทำไมให้เราตะเกียกตะกายกับชีวิตขนาดนั้นเพื่อไปกินข้าวมันไก่ด้วยวะทำให้เราเสียผู้เสียคนตั้งแต่เด็กติดการกินข้าวมันไก่ซึ่งมันเป็นของที่มันไม่เหมาะกับเราเลยเขาไม่ได้ทำมาขายเราแท้ๆโอ้ขอบคุณ แม่มีคนชอบมุกเรา <laughs> ผมเลยแบบผมรู้สึกว่ามันเป็นคำที่แม่งโหดและแม่งแบบตัดสินผู้คนง่ายเกินไปนะถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันแพงอ่ะ แสดงเขาไม่ได้ทำมาขายคุณสัตว์หมี่เกี๊ยวแพง ข้าวหมูแดงแพง ไม่ได้ทำมาขายกูแล้วมึงทำมาขายใครวะทุกวันนี้คือสงสัยคำนี้มากนะ อ่ะที่เงียบๆตีคำตบจบแล้วเงียบ ผมมาไปร้องเพลงมาที่หนึ่งเว้ยวันนั้นเป็นงานปาร์ตี้ เขาจ้างไปเล่นงานปาร์ตี้เล่นเสร็จขากลับบ้านเนี่ยขับรถผ่านมาวันนั้นแต่งตัวแบบว่าธีมสารพัดสัตว์ ข้างบนนี่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตลายเสือดาวใส่กางเกงหนังรองเท้าหนังงูโคตรหล่อเซ็ตผมตั้งรู้สึกได้ด้วยตัวเองแบบสัตว์กูหล่อมาก ไอสัตว์ในซอยนี้ไม่มีใครเท่เท่ากูแล้ว อย่างน้อยก็2 ซอยแหละ ขับรถไปเจอเซเว่นอีเลฟเว่น ผมเป็นคนที่ชอบกินผลไม้มาก ใครในนี้เป็นคนชอบกินผลไม้มาก เลือดไม่ออกตามไรฟันนะ ถามทำไม คือเป็นคนไทยเกิดมาต้องกินผลไม้เยอะๆเพราะผลไม้ไทยแม่งอร่อยมากผมรู้สึกแบบเฮ้ยร่างกายแม่งเหน็ดเหนื่อยต้องการวิตามินซีขับรถผ่านเซเว่นมองไปเห็นร้านขายไส้กรอกอีสาน จึ้งจึ้งจึ้งมองไปเป็นชายสี่หมี่เกี๊ยว มองไปข้างๆเซเว่นมีตู้กระจกตู้หนึ่งใหญ่มากแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ผมมองไปสีเขียวๆส้มๆแดงๆสัตว์ร้านขายผลไม้นี่หว่า แม่งตีหนึ่งกว่าแล้วว่ะมึงบ้ามาเนี่ยเลี้ยวเลยปื๊ดไปจอดโชว์ จอดเสร็จผมลงจากรถมาด้วยความที่แบบแต่งตัวหล่อมากผมเดินแบบรู้สึกแบบ เดินเป็นภาพ slow motion โดยไม่ตั้งใจอะ
哈哈， <laughs> 梦是做身飞。
ไม่ให้ไหม ตอนนั้นรู้สึกเหมือนแบบมีนกพิราบ3ตัวแม่งบินออกจากหลัง เป็นหนังของจอห์นวูอะแล้วผมก็เดินผ่านควัน จากร้านไส้กรอกอีสาน ผมก็เดินมา น้ำแม่งกระเด็นตูม ไอร้านก๋วยเตี๋ยวแม่งเทน้ำราดถนนอยู่ คือทุกอย่างแม่งแบบสวยผมเดินแบบฝ่า เดิน ประมาณ59 slow motion ไปถึงปุ๊บมันก็มีตู้กระจกแค่ผมก็ยืนมองผู้หญิง ขายอยู่กับแฟนผู้หญิงเขายืนอยู่แล้วมีน้องผู้ชายคนหนึ่ง นั่งเล่นมือถือใส่หูฟังเล่นเกมผมก็เดินไป ผู้หญิงเขาก็ถามไปว่า เอาอะไรดีคะผมก็แบบกูลองไงตอบมันทีไม่ได้เอาอะไรมั้งเอ้ยไม่ได้คุณต้องมีฟอร์ม เอาหมาหมวง อยู่ๆแม่งเก่งจัดแล้วแม่งพูดผิดคีย์ ไอสัตว์พูดผิดคีย์ ผมว่าเอาหมาหมวงเสร็จผู้หญิงแม่งแบบ เหมือนแม่งตะลึงไปนิดนึงอะแต่ตอนนั้นหน้ากูตึงเปี้ยเลย แล้วเหมือนผู้หญิงแม่งไม่มั่นใจ พี่คะเอาอะไรนะคะ คนอย่างกูอะไปสุดกูไม่ถอยแล้วเว้ย ไม่มีถอยให้เสียจริงๆนะถ้าเป็นคนทั่วไปขอโทษทีผมพูดเพี้ยนครับผมพูดเพี้ยน ขอโทษครับขอโทษไม่คนอย่างกูไปต้องไปให้สุด เอาหมาหมวงหมัน ผู้หญิงแม่งแบบ แม่งเหม่อแม่งเหม่อ แฟนมันเป็นผู้ชายอ่ะไอคนนั้นแม่งลุกขึ้นมามันคงเห็นแล้วยืนคุยอะไรแม่งลุกขึ้นมาถอดหูฟัง อะไรครับพี่เอามะม่วงเหรอครับ ถ้างั้นพี่จะเอาน้ำปลาหวานหรือว่าเอาพริกเกลือครับ คนอย่างกูอ่ะ ถ้ากูไปกูไปสุด กูไม่หยุดแค่นี้หรอก เอาน้ำปลาหวานด้วย คนขายผู้ชายแบบ คราวนี้แม่งเลยเหม่อคู่ส่วนกูยืนดึงหน้า กูรอ เสื้อลายเสือดาวกูแบบ ครับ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 40 บาทนะครับกูผมก็ ไม่พูดแล้วพูดต่อไม่ได้แล้วอีอ่ะ มันเพี้ยนมากกว่านี้ไม่ได้ แล้วก็รับเดินถือถุงมะม่วงเดินขึ้นรถตอนขามานี่เดินแบบพับสโลแหวก ตอนขากลับกูเดินอย่างเงี้ย มันเป็นเวรเป็นกรรม ขอพูดถึงแม่อีกรอบนะ ผมชอบแซวแม่มากแม่ผมชอบพูดเพี้ยนชอบพูดสลับคำตอนผมเด็กๆกันเนี้ย เอ็มไปปิดไอ้นี่สิไอ้นี่ช่อง UCB อ่ะ UBC ชิบหายไม่ทันดูไม่รู้จักเลยเนี่ยหน้าตาใสกันหมดเลย คือเขาจะพูดอะไรพูดสลับคำตลอดแล้วผมก็ชอบแซวแม่พูดผิดอีกแล้วพูดผิดเอ็มเดินเข้าไปในครัวไปปิดเกาแต๊ดให้หน่อย อะไรแบบนี้คือเขาจะพูดผิดตลอดเป็นไงล่ะโดนแม่สาปทุกวันนี้นะแบบอะไรก็ตามได้มาเป็นสองคำอ่ะนะผมแม่งจะพูดสลับสลับกันตลอดจนบางทีเป็นกังวลนะฮะ แต่กตัญญู ไม่ใช่สถานที่ กตัญญูคือผู้คน มันจบไม่ดีเลยวะ เอาให้มันดีกว่านี้วะเนี่ย
กาตันอยู่กาตันอยู่ไปเลย
อ๋อ โอ้เหี้ยโคตรเขินเลย
ปงสีโจสันไป ฮ่าฮ่า
โอ้ยหนักเลยมงตัสกิเยอร์
เฮ้ย
ช่างขายผลไม้ช่างอะไรเราช่างขายผลไม้ไอ้บ้า คนขายผลไม้ชาวเปรู
เคยกล่าวไว้ว่า
เคยกล่าวไว้ว่า อากตัญญู ไม่ใช่สถานที่อ้าวไปบุญชูซะแล้ว แต่คือผู้ค
M M M นอถอ
น
ดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา The Comic Store และยังสามารถติดตาม The Comic Store ได้ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับผม The Comic Store Good Experience for Stand Up Comedy.